ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทุ่งทองคำ Welcome to Golden Dates Farm Thailand สวนอินทผลัมแห่งทุ่งกุลานะครับ
เรากำลัง
ทางเข้า
อุโมงค์ครับ
อุโมงค์ดอกอะไร อุโมงค์ไอ้นี่
สวรส
อุโมงค์สวรสโม
ถ้ามีดอกไม้ด้วย
ด้านข้าง
แล้วก็มีดอก
มีดอกไม้
ก็
กล้วยไม้
แล้วก็
มีรถ
เหมือนลาวา
นำเที่ยวนะครับตามสวน
ไหลลง ใช่ครับ
รถของสวนทุ่ง ทองคำ
นี่
จะพาชมบรรยากาศ ภายในสวน
อินทผลัม
ถ้าชอบความอลังการใหญ่โตก็เชิญนะครับ
ทุ่งกุลาโมเดล
ที่ อำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ด
ที่จอดรถ
พลิก ทุ่งกุลาร้องไห้ให้เป็นทุ่งทองคำ ครับ
จับแล้วต้องซื้อใช่ไหม
สวนอินทผลัม
จับแล้วต้องซื้อใช่ไหม
ครับ ทุ่งทองคำ อำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดครับ ที่ทุ่งกุลา สวน น่าจะใหญ่ที่สุดในจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ อันนี้ที่เปิดแล้วนี้ยังไม่เปิดนะครับ หลายพันต้นนะครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องโมด้วยนะคะแล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย
เอ้า ก็ แดดร้อนคนเยอะนั่งพักก่อนครับ อ๋อมีที่จอดเฮลิคอปเตอร์ด้วย โอ้โห
ที่ตรงนั้นอีก
อลังการงานสร้าง
โอ้โหเป็นลุย เป็นลุย โอเคไปสบาย เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ มันมาสีเหลืองๆเฮ้ยเต่า ลิง คุยนั่นเต่า เต่า
ทุ่งทองคำสมชื่อครับ
เต่าทองคำ
พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสมีขายพันธุ์ด้วยนะครับ
ดูสิ
ขายพันธุ์
เต่าทองคำ
เอาทองคำ
มันสูงด้วย
นี้คนก็เข้ามาเรื่อยๆนะครับ พัง บอกแม่นี่บอกแม่สิครับนี่คืออะไรครับนี่
เต่าลอยน้ำ เต่าสีทองลอยน้ำ
ก็
อีแบบเหยียบด้วย
หลายพันต้นครับ สุดลูกหูลูกตา
ถ้าเป็นกระจกใสดูแม่
คนงาน ที่ดูแลสวน
ดูเห็นหมาอยู่ข้างล่าง
ก็ดู เยอะมากครับ จะใส่เสื้อ สกรีนข้างหลัง ให้ดู เด่นชัดเลยครับ
ไม่สองวรส
ที่สวนอินทผลัม มีเสาวรสด้วย
โอ้ร้อน
ซุ้ม
ซุ้ม
สวรส
แม่หนูร้อน ต้นอินทผลัมครับ
ที่บ้านใครครับ บ้านย่า
บ้านย่า
บ้านย่าสาย
บ้านย่าของน้องนโมครับ101
ใช่ครับมาดูอินทผลัมนะครับ แล้วเราจะไปขึ้นกังหันกันนะคะ
ออก ต้นนี้ประมาณ14-15 จันนะครับ ใหญ่มาก
แล้วเรา
ตามพี่นโมไปดูครับ
ต้นหนึ่งก็จะเป็นยังไม่โตนะคะ
ต้นตัวผู้
ต้นหนึ่งก็จะเป็นต้นตัวเมียนะคะแต่ว่า มีลำไย
โอ้ตกนะระวังตก
อะไรนะ
ก็จะมีสะพานเดิน
แล้วก็จะมี
ผสมพันธุ์ไม่ทัน
นะคะทุกคน เราก็นะครับ เราก็นี่ครับ
ดูน้ำเขา ขาดเลย ฝั่งคันนี้
อยู่ข้างหนึ่ง ข้างหนึ่ง
ฝั่งทางนี้ก็จะมี ที่เดิน เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูมุมสูงครับว่ามีกี่ต้น ก็ดูมุมสูงครับ
โมไม่ต้องก้มลงไปโมมองไปข้างหน้าไกลๆหนุนนู้นต้นเล็กๆ
ที่แล้วบ่หันบ่มีเลย ปีที่แล้วเอ้ยปีที่แล้วข้างหลังท่านออกเลยเนี่ย
ดู
วันนี้เป็นของเขาบนหลัง
ช้าๆครับ
แถวอยู่ข้าแถวนี้
จะพาดู ที่จอดรถขนาดใหญ่ ด้านหน้า
มีเลขด้วยอ่ะ
ไกลๆนู่น
ยังไม่เห็น
ก็ยังมีนะครับ เดี๋ยวตามพี่นโมไปดูนะครับ นี่คือชุดของ
เด็กมาหันถึงอ่ะ เด็กเลย
อือฮึ
ตัวเอารถลูกพันมา
โมไม่ทัน
ก็เป็นเจ้าหน้าที่สวน
คุณไปค่ายก็คนสวยๆพนักงานคนใน
แต่ก็
นี่ครับ
เป็น
ยางชมยางถ่ายรูปแล้วจ้า
พนักงานคนสวย
จิ้มกับยูดัน
พี่ Namoji จะพาไปดูนะครับ
รูปก็เอามานำ
นั่นดีเขาก็งาน เอาขาเลี้ยวกัน เลี้ยวกันนี้ก็จะเดินขาขาก็เปิดขากัน มันก็ใหญ่จริง
แต่ลูกใหญ่มากครับ
แต่มัน ก็ได้แต่ ความ ใหญ่ แต่มันไม่ได้ มันไม่เหมือนสวนเนาะ นะโมจะวิ่งไปไหน โมไหม แล้วทำไมต้องพาน้องวิ่งไป
อันนี้ส่งนอกอย่างเดียวครับ เนี่ย Namoji พาคุณแม่มาดูอินทผลัม
อันนี้250นะครับกล่องใสๆเนี่ย250 250ครับ1 กิโล ในถุงแดง300น้ำหนัก1 กิโลเหมือนกัน
กดไลค์
กดไลค์
กดแชร์กดติดตามให้น้อง Namoji ด้วยนะครับพบเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย